Audio Jungle.
มาดูที่เรื่องราวของทางด้านจังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการตามมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครองและการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิกในพื้นที่ตำบลวังบานและตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์เป็นประธานในการประชุมที่ประชุมมีการหารือถึงกรณีที่ผู้ประกอบการที่พักรีสอร์ทที่เป็นชาวม้งในพื้นที่จำนวนห้าสิบห้ารายปรับปรุงที่พักและสถานประกอบการให้เป็นไปตามแผนแม่บทคือต้องมีที่พักไม่เกินสี่หลังและมีคนเข้าพักไม่เกินยี่สิบคนรวมทั้งปรับปรุงที่พักให้เป็นไปตามแบบซึ่งโยธาธิการและผังเมืองได้ออกแบบไว้ที่ประชุมได้พิจารณาให้อำเภอหล่มเก่าร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่สำรวจและทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการในการปฏิบัติตามแผนแม่บทต่อไปนอกจากนั้นที่ประชุมยังได้มีการหารือในกรณีที่มีผู้ประกอบการนำเต็นท์ไปกางในพื้นที่ที่ถูกดำเนินคดีและสั่งให้มีการรื้อถอนออกไปก่อนหน้านี้โดยเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในลักษณะคล้ายกับสถานประกอบการซึ่งที่ประชุมในพิจารณาแล้วไม่สามารถทำได้จึงมอบหมายให้กับสำนักงานป่าไม้ไปชี้แจงกับผู้ประกอบการดังกล่าวให้หยุดการให้บริการและให้ออกจากพื้นที่ดังกล่าวทันทีส่วนอีกหนึ่งปัญหาที่มีการพิจารณาในที่ประชุมคือได้มีผู้ประกอบการรายใหม่เป็นชาวม้งในพื้นที่ทำการสร้างห้องพักสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวอีกกว่าสิบรายซึ่งเรื่องดังกล่าวผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงไปชี้แจงและทำความเข้าใจให้ผู้ประกอบการดังกล่าวขออนุญาตและให้เป็นไปตามแผนแม่บทรวมทั้งชาวม้งในพื้นที่ที่ประสงค์จะสร้างที่พักสำหรับบริการนักท่องเที่ยวให้แจ้งความประสงค์ไปยังจังหวัดเพื่อตรวจสอบและพิจารณาต่อไปนะครับ